ผู้สื่อข่าวชื่อดัง ต๊ะ นารากร เคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์พลีชีพหลัง เปิ้ลจารุณี ออกมาปรากฏตัว ประกาศจุดยืนชัดเจนให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ จากกรณีก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เดินทางมาที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.เพื่อกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรค โดยมีผู้สนับสนุนมารอพบและมอบสิ่งของให้เป็นกำลังใจจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านดารานักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง เปิ้ลจารุณี มาร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยเปิ้ลจารุณี ปรากฏตัวส่งให้กำลังใจให้พลเอกประยุทธ์ทั้งนี้เจ้าตัวได้กล่าวว่า รู้จักสมาชิกรทสช.หลายคนและมีความคิดเหมือนกันในการรักเคารพ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และดีใจที่มีโอกาสได้พบกับพลเอกประยุทธ์ โดยนำเมลอนมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจ ที่ผ่านมาแม้ไม่เคยแสดงจุดยืนทางการเมือง แต่จุดยืนของตัวเองคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และไม่ต้องการเห็นชาติสูญสิ้นสลาย ล่าสุดทางด้านผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่าง ต๊ะ นารากร ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์พลีชีพ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่า โพสต์นี้พลีชีพขอใช้สิทธิพลเมืองคนหนึ่งคัดค้านการใช้คำว่า แก่ ด่าทอหรือเหยียดหยามกันผ่านทางสื่อโซเชียล มีคำมากมายที่สะท้อนความรู้สึกต่อต้าน หรือไม่เห็นด้วยแต่ไม่ควรใช้คำว่า อีแก่ อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่คุณจารุณีออกมาแสดงความเห็นของเธอเมื่อวานนี้ เป็นการสะท้อนความคิดและความเชื่อตามข้อมูลที่เธอได้รับรู้มา ไม่เกี่ยวกับว่าเธอแก่หรือไม่แก่ เข้าใจว่าคนรุ่นใหม่บางส่วนไม่เคยดูผลงานของคุณจารุณี ไม่เคยมีความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเธอเคยสวย และครองตำแหน่งนางเอกอันดับหนึ่งอยู่นานหลายปี ขอร้องเถอะเลิกบูลลี่เรื่องอายุและสังขารกันเสียที วันนี้พวกคุณยังหนุ่มยังสาวแต่สักวันพวกคุณก็ต้องแก่เหมือนกัน ไม่มีใครหลีกหนีความจริงเรื่องนี้ไปได้ และหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเลยทีเดียว